โอ้นี่นะครับพาดูโซนใหม่หน่อยนี่เห็นไหมโซนใหม่เป็นไงบ้างขึ้นตอนนี้เริ่มโล่งแล้วครับโซนนี้ให้เปิดให้บริการนะครับแล้วตอนนี้
ยัง โอ้โห
นี่
นี่โล่งแล้วใช่ไหม
เริ่มโล่งบ้างแล้วครับนี่คือโล่งบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับมีบางทงบางท่อนะครับงานทรงงานโละนะครับหุ้ยสเตอร์นะครับ สเตอร์ทองนะครับ
อือหือ
มาเลยกำลังเดี๋ยวโละให้นะครับ
นี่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 ลูกค้าเตอร์ไทเทครับผม
ใส่
ว้าววัยรุ่นไทเทจัดไป
280 กว่าบาทอันนี้
นี่
นี่นะครับ
โอ้โหอะไรขนาดนั้น
นี่ งานนะครับใครสนใจนะครับมาดูได้เดินโละแล้วเดินไปอีกนู่นนู่นโชกขึ้นเต็มแล้ว
โอ้โห เทียบ
นี่ครับงานโชกก็ขึ้นเต็มบ้างแล้วนะครับอ้าวมีแหว่งบ้างแล้ว มีแหว่งไปทางนู้นต่อทางนู้นต่อนะครับ swing arm ก็ขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ นี่เฮ้ย อันนี้ไฟโปรเจคเตอร์ เดี๋ยวไปไขตู้นะครับ ดุมเดิม โอ้โห ของเยอะมากนะครับ สติ๊กเกอร์แผ่นละ100
เออสวยว่ะ
swing arm นะครับเห็นไหมขึ้นไปให้แล้ว นี่ครับใครสนใจมาดูได้นะครับ swing arm เดี๋ยวผมดูรุ่นให้นะครับตอนนี้ แต่ถ้าซื้อแบบไม่มีรุ่นนะครับ800รวมส่งนะครับ วงมาได้เลยนะครับ กล้าๆหน่อยนะครับ <laughs> จัดไป